สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสอนเล่นเกม LoL Wild Rift นะครับจากช่องของ Lloyd Style นะครับอยู่กับผมเช่นเคย Lloyd นะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการเดินเกมนะครับซึ่งเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆนะครับสำหรับการเล่นให้ได้รับชัยชนะอย่างง่ายดายนะครับสำหรับใครที่สงสัยนะฮะว่าเกมนี้เล่นยังไงต้องเดินเกมยังไงนะครับในเมื่อเสียเปรียบหรือว่าได้เปรียบนะฮะและควรเดินเกมยังไงเพื่อเก็บชัยชนะนะครับคลิปนี้มีคำตอบครับไปรับชมกันเลย ระบบเกมของ Wild Rift นะครับคือจะมีแผนที่ทั้งหมด สาม เลนนะครับแล้วก็ ห้า ตำแหน่งนะครับซึ่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญอย่างมากนะครับแล้วก็จะมีหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ผมเคยอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับในคลิป LoL Wild Rift สอนเล่นพื้นฐานนะครับผมอันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะครับแต่ละตำแหน่งนะครับจะอยู่ด้านล่างเหมือนกันแต่จะมีการสลับ Object นะครับถ้า solo lane เนี่ยก็จะอยู่กับ Rift Herald หรือว่า Baron นะครับส่วน Duo lane ก็จะอยู่กับมังกรนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับ top lane เนี่ยก็จะมีส่วนในการรับผิดชอบในการคุม Rift Herald ส่วน duo lane ก็จะคุมมังกรนะครับแล้วก็ mid lane จะเป็นตัวเชื่อมทั้งสองฝั่งเลยทั้งมังกรแล้วก็ Rift Herald หรือว่า Baron นะครับคุมทุกอย่างคือ mid lane อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราชนะง่ายขึ้นนะครับนั่นก็คือการวอร์ดนั่นเองการวอร์ดสำคัญยังไงนะครับก็เราจะได้เห็นอีกฝ่ายนะครับว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะมา gank เราตรงไหนเราจะสร้างความได้เปรียบยังไงนะครับเราจะกดเลนได้ไหมก็อยู่ที่การวอร์ดหมดเลยนะผมแนะนำว่าพยายามปักตามรูปแชมเปี้ยนของอีกฝ่ายนะครับถ้าอีกฝ่ายเป็นลีซินอย่างเงี้ยเราก็แบบปักวอร์ดกันข้ามคือปักวอร์ดกันตรงนู้นตรงนี้ของลีซิน คือการวอร์ดมันก็แตกต่างกันไปตามแชมเปี้ยนอีกฝ่ายด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบ top lane กันก่อนนะครับ top lane นะครับ ถ้าเราเจอพวก fighter อย่างเช่นซินเชาหรือว่าวายนะครับเขาชอบมาในพุ่มอย่างเงี้ยคือถ้าเราปักไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วเขาเข้าพุ่มมาเนี่ยอีกฝ่ายจะเสียเวลามากเลยนะเราทำเป็นสู้ๆก็ได้นะครับเวลาที่อีกฝ่ายมาเราก็เดินถอย <laughs> มันจะทำให้ jungle อีกฝ่ายเสียเวลาจะสร้างความได้เปรียบให้กับเพื่อนนะครับอ่ามุมที่สองนะครับเป็นสามแยกตรงนี้นะครับสามแยกตรงนี้เนี่ย มันมันชอบมาอะฮะ jungle เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็ชอบมานะเพราะว่ามันจะทำให้ โดน gank ง่ายอะเออ แล้วก็จุดที่สามครับตรงนี้ครับอันนี้คือในรูปแบบกันนะครับถ้าเราเดาทางถูกเนี่ยเราก็จะไม่โดน gank แล้วเราก็จะสามารถกดเลนได้ง่ายขึ้นนะครับอ่านี่ของ top lane ทั้งหมดนะครับผม ต่อไปการ ward ของ jungle นะครับการ ward ของ jungle เนี่ยก็จะมีสองรูปแบบนะครับคือแบบ invade หรือว่าแบบป้องกันไม่ให้อีกฝ่าย invade นะครับถ้าป้องกันไม่ให้อีกฝ่าย invade เนี่ยเราก็ต้องรู้นะฮะว่าอีกฝ่ายเนี่ยเริ่มอะไรนะ อ่ะอย่างเช่นกันในพุ่มอย่างนี้ก็ได้ฮะ แล้วเราก็ไปฟาร์มปกติครับเวลาที่อีกฝ่ายเดินเข้ามาเราจะได้เห็นนะครับสองข้างเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าอีกฝ่ายเริ่มอะไรนะฮะเราก็เดินไปวอร์ดแบบไกลๆเลย ไปดูตรง buff ที่เขาเริ่มเลยครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวบุกๆหน่อยนะครับ การวอร์ดก็จะช่วยให้เราเนี่ยเดินเกมได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูการ ward ของ mid กันบ้างดีกว่านะครับ การ ward ของ mid เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญที่สุดแล้วมั้งครับ เพราะว่าเวลาที่ jungle อีกฝ่ายจะเดินผ่านอย่างเงี้ยมันก็ต้องเดินผ่าน mid ใช่ไหม แล้วถ้า mid เราเดาถูกว่าอีกฝ่ายจะเดินไปทางไหนเนี่ยเราปักดักเลยครับ อ่าก็จะมีจุดดีๆนะครับ ก็จะมีหลุมไก่ตรงนี้นะครับ จุดหนึ่งนะครับ จะกันได้ทั้ง mid อีกฝ่ายเดิน roam นะครับ หรือว่า jungle ผ่านมาฟาร์มเราก็จะเห็นนะ แล้วก็ในกรณีที่ jungle ปักตรงนั้นไปแล้วนะครับ เราก็จะสามารถปักกันอีกฝั่งก็ได้นะครับ คือ mid เนี่ยใช้ ward ร่วมกับ jungle นะครับ มันจะไม่ได้แยกกัน มันจะใช้ร่วมกันนะครับผม กันก็กันได้หลายทางครับ แล้วแต่เลยครับว่าจะกันทางไหน เราต้องดูว่าอีกฝ่ายฟาร์มอะไรไปแล้ว ถ้าสมมติอีกฝ่ายฟาร์ม red ไปแล้วเนี่ย เขาต้องมา blue ใช่ไหม ถ้ามา blue เราก็ปักกันบ้านตัวเองก็ได้ การโดน gank การโดน gank ก็พุ่มนี้ก็ดีครับ ต้องแบบดีไซน์เอานะครับว่า jungle อีกฝ่ายจะ gank แบบไหน ต่อไปการวอร์ดแบบของ เอ ดี ซี นะครับ เอ ดี ซี เนี่ยมีวอร์ดสองแบบคือวอร์ดเพื่อฆ่าอีกฝ่ายนะครับ เวลาที่อีกฝ่ายเข้าไปในพุ่มเนี่ยแล้วเรามองไม่เห็นเราวอร์ดเข้าไปแล้วเพื่อจะได้ตีใช่ไหมกับอีกแบบหนึ่งคือวอร์ดกันตัวเองครับวอร์ดกันตัวเองในที่นี้นะก็จะมีหลายพุ่มเลยฮะคือพุ่มนี้ก็สำคัญครับ เวลาที่อีกฝ่ายจะมา gank เนี่ยส่วนใหญ่เราดันเลนลึกๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมา gank ด้านหลัง ถ้าเราวอร์ดพุ่มนั้นเนี่ยเราก็จะเห็น แล้วก็อีกอันนึงครับคือวอร์ดสูงครับ ถ้าวอร์ดสูงเนี่ยแนะนำเป็นประมาณนี้ฮะ อันนี้แล้วแต่ support ด้วยนะ ถ้า support ไปวอร์ดสูงมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องก็ได้ครับ เราใช้วอร์ดแบบเดียวกับ support ครับ วอร์ดสูงก็ตรงนี้ก็ดีครับ เราจะได้เห็นว่าอีกฝ่ายเนี่ยฟาร์มสอง buff นี้ไปหรือยัง แล้วก็อีกอันนึงที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นก็คือวอร์ดในพุ่มใช่ไหมสมมุติเราตีๆอยู่เนี่ยเรามองไม่เห็นอีกฝ่ายครับ อีกฝ่ายเข้าพุ่มไปเราก็ปักวอร์ดเข้าพุ่มฮะ ปึ๊บเพื่อที่จะให้เราได้ตีนะครับผม ต่อไปครับวอร์ดของ support ward ของ support สำคัญมากๆนะครับ support เนี่ยมันจะมีเวลาว่างใช่ไหมครับ เอาเวลาว่างตรงนั้นนะครับ ไปวอร์ดลึกๆนะครับให้เห็น jungle นะครับ ลึกแค่ไหนก็ได้ หรือว่าจะไปวอร์ดช่วย mid ก็ได้ แต่ถ้าเราจะ safe เนี่ยเราก็วอร์ดกันตัวเองก็ได้นะครับ support เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆในเกมนี้ผมขอเน้นสำคัญมากๆนะฮะ อีกเทคนิคนึงนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบนะครับ คือการดันเลนนะครับ การดันเลนเนี่ยจะสร้างความได้เปรียบให้กับทีมนะครับ เวลาที่เราดันไปอย่างนี้นะครับนี่ เวลาที่ creep ดันเข้าไปเนี่ย jungle เราเนี่ยจะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เวลาที่เรามีบวกตรงไหนตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นตรงไหนก็ได้ฮะ เราเนี่ยจะไม่เสีย อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วเราเนี่ยก็จะสามารถวิ่งไปเติมเกมกับ jungle ได้นี่ฮะดันเสร็จ เออ jungle บวกตรงนี้ปับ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  นี่เสร็จละแล้วเราก็กลับมานะครับ เรามาดันต่อนะครับ อ่า อีกในกรณีหนึ่งนะครับ อีกฝ่ายเลือด low นะครับ เราดันเลนเนี่ย เราก็จะสร้างความได้เปรียบครับ อีกฝ่ายต้องกดดันครับ กดดันโดยการลัด creep ในป้อม แล้วก็เวลาที่อีกฝ่ายเลือดน้อยๆเนี่ย เราก็จะสามารถเรียกเพื่อนมาฆ่าได้เลยนะ เราจะไม่โดน damage จากป้อมเขา เพราะว่า minion เนี่ยแทงให้เราก่อน และอีกฝ่ายเนี่ยโดนลุมแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ ต่อไปนะครับเป็นการ freeze lane นะครับ การ freeze lane นะครับจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบนะครับ เวลาที่อีกฝ่ายเนี่ยเดินเข้ามาลึกๆอย่างเงี้ยอาจจะโดน jungle เรา gank ก็ได้นะครับ หรือว่าสร้างแรงกดดันก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราเลเวลนำอยู่ เรา freeze lane แล้วก็ให้ creep เนี่ยมันตัด creep ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จะทำให้เราเนี่ยเลเวลนำ พูดถึงการชนะเลนกันก่อนนะครับ เผื่อบางคนยังไม่เข้าใจว่าการชนะเลนเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ การชนะในเลนนะครับจะช่วยสร้างความได้เปรียบให้กับทีมเป็นอย่างมากนะครับ คือถ้าเราสามารถชนะเลนหนักๆเนี่ยได้ kill นะฮะ ได้ป้อม ได้ minion นะฮะ ถือว่าเป็นการสร้างความกดดันในเกมได้อย่างมหาศาลเลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็สามารถชิงพื้นที่ในเกมของฝ่ายตรงข้ามไปอีกเรื่อยๆนะครับ เวลา fight เราก็จะสามารถได้เปรียบ คือเอาพูดง่ายๆก็คือจะทำอะไรเราก็ได้เปรียบฝ่ายตรงข้ามนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับใน Wild Rift นะครับการชนะเลนน่ะจะเกิดขึ้นยากกว่า LOL เวอร์ชัน พี ซี นะครับ เผื่อใครเล่นคอมมาก่อนเนี่ย เพราะว่า minion นะครับในหนึ่ง wave จะมีแค่สี่ตัวเท่านั้นเอง บวกกันก็จะไม่มียาให้ซื้อนะครับ แต่จะมี Honey Fruit แทนเอาไว้นะครับ เก็บเอาไว้เพิ่มเลือด ถ้าเลือกใช้ดีๆนะฮะเราก็จะอยู่เลนได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องกลับไปกลับมานะครับ รอกลับตอนที่เราได้ item อะไรแบบนั้นจะมากกว่านะครับ เทคนิคที่ทำให้ชนะเลนนะครับ ก็เช่นอย่างแรกนะครับ การเลือกตัวอันเนี้ยส่งผลมากๆนะครับทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ส่วนเทคนิคในเลนเนี่ย คือผมแนะนำว่าพยายามอย่าสู้ในดง minion นะครับ เพราะว่า minion ใน Wild Rift เนี่ยตีแรงมากๆนะครับ คือถ้าเรายืนประชิดกับ creep ตัวหลังแล้วเราไปตีอีกฝ่ายเนี่ย creep ตัวหลังเขาตีเราเนี่ยเหมือนแบบเหมือนโดน skill หนึ่งเลยนะ คือมันมันแรงครับมันแรง แล้วก็พยายามสร้างความได้เปรียบนะฮะ อย่างเช่นหาจังหวะ solo queue โดยพยายามตอดเขาก่อน พอมาถึงจุดที่เรามั่นใจว่าฆ่าเขาได้เนี่ยเราค่อยปิดบัญชีกับเขานะครับ อ่าหรือถ้าเราเล่นแชมเปี้ยนประเภทมี ซี ซี เราก็สามารถเรียกเพื่อนมา gank ได้ เพราะว่าเรามี ซี ซี ไง เราสามารถสร้างจังหวะให้กับการฆ่าได้นะครับ แล้วก็อยากเสริมนิดนึงครับตรง Honey Fruit นะครับ Honey Fruit เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ คือถ้าเราสามารถกดดันอีกฝ่ายได้อย่างหนักหน่วงเนี่ย เราไปตี Honey Fruit แล้วเราแย่งเนี่ย เหมือนเราชนะเลนขาดเลยนะ หรือในอีกกรณีหนึ่งอันนี้ผมเจอเจอค่อนข้างจะน้อยนะ แต่เคยเจอมาคือ jungle ฝั่งเราเนี่ยฟาร์มเสร็จแล้วใช่ไหม jungle เราฟาร์มเสร็จแล้วเลือดไม่พออยู่ๆมาเก็บ Honey Fruit ของเลนเนี่ยโอ้โห รับรอง แพ้แน่นอนฮะ ตัวในเลนแพ้ อย่าทำนะฮะ jungle กลับบ้าน การ gank นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นคำถามที่หลายคนถามมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ถามมาตลอดนะครับว่าป่าควรเดินเกมยังไง ควรไป gank เลนไหนไปช่วยตอนไหนดีนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่า jungle แต่ละตัวเนี่ยมันมีความสามารถหรือว่าความเก่งในแต่ละตัวมันแบบไม่เหมือนกันเลยนะครับ บางตัวก็เก่งเลเวลห้าตอนมี ulti นะครับ บางตัวก็เก่งตั้งแต่เลเวลต้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างดีกว่า อ่ายกตัวอย่างทั้งสองตัวนะ ตัวตัวแรกนะครับซินเชานะครับซินเชาเนี่ยมันมีความสามารถคือ damage ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ แล้วเป็นตัวที่ gank ค่อนข้างจะชัวร์นะครับ วิธีการ gank เนี่ยก็ต้องคิดก่อนเลยครับว่าเอ้ยเลนไหนมี ซี ซี ให้เรานะครับ เราไป gank เลนไหนได้บ้างนะครับ ส่วนเลนนะเลนก็ต้องแบบพยายาม set up ให้ jungle เนี่ยมา gank นะครับ ไม่ใช่ว่าเราดันอย่างเดียวแล้วจะให้ jungle gank อย่างนี้ฮะ gank ไม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็ยกตัวอย่างอีกตัวแล้วกันครับเอ่อตัวเลเวลห้าอย่างเช่นอามูมูอีเวลินอย่างเงี้ย คือ ตัวพวกนี้เขาต้องการเอ่อ ulti นะครับในการฆ่าใครสักคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลนเราก็ต้องรู้ด้วยว่า jungle เราเก่งเลเวลไหนเราก็ต้อง safe safe นะรอเขาเลเวลห้าแล้วให้เขาเล่นนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนถามผมมาเยอะมากนะครับ ป้อมแตกแล้วควรไปไหนนะครับ ป้อมแตกแล้วนะครับ เราจะได้เงินจากป้อมแล้วใช่ไหมพอได้เงินจากป้อมแล้วเนี่ยเราควรไปสร้างความได้เปรียบอย่างอื่นแล้วครับ อย่างเช่นไปยึดป่าเขาไป invade นะครับ หรือว่าไปเดินเกม อย่างเช่นไปหา team fight นะครับ เราไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เดิมตลอดนะครับ เวลาที่ป้อมแตกแล้วนะครับ อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ เวลาที่เราโดนป้อมแตกนะฮะ เราควรไปไหนใช่ไหมครับ เราควรไปเลนที่มีป้อมครับ เพราะว่าเวลาที่เราไม่มีป้อมเนี่ย เราจะโดน gank ได้ง่ายมากนะครับ เราไม่มีป้อมคอยคุ้มเนี่ย ยังไงก็ตายครับ พยายามไปเลนที่มีป้อมครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยฟาร์มได้ง่ายขึ้นด้วย เราปลอดภัยด้วยครับ ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ คือเวลาที่ป้อมแตกนะครับ เราควรให้พวกตัวเก่งๆ มายืนเลนข้างแทนนะครับ ส่วนตัวที่เปราะบางที่ต้องการคนดูแลเนี่ยก็ไปอยู่เลนที่มีป้อมนะครับอ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างตัวเก่งๆนะตัวเก่งๆแบบพวกเซตนะครับ พวกอาคาลิอะไรเงี้ย พวกเนี้ยคือเขาจะเอาตัวรอดได้นะครับ เขาไม่จำเป็นต้องแบบยืนแบบตรงที่มีป้อมเขาก็รอดอ่าประมาณนั้นครับ การเดินเกมในตอนเสียเปรียบนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะครับที่ทุกคนถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าควรทำยังไงในตอนที่เกมเสียเปรียบใช่ไหมครับ อย่างแรกที่สุดง่ายๆเลยนะครับ คือเราต้องตั้งสติครับ ตั้งสติแล้วก็หายใจสักฟอดหนึ่งแบบใหญ่ๆนะสูดลมหายใจครับ แบบ แบบนี้เลยนะฮะอ่าแล้วก็หยุดตายซะนะครับ ถ้าคุณตายทีละคนทีละคนทีละคนนะครับ นั่นหมายถึงการทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีเงินมากขึ้นนะครับ มีของมากขึ้นนะครับ จะทำให้เราเนี่ยพลิกเกมได้ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ จากที่เสียเปรียบอยู่แล้วเนี่ยก็จะเสียเปรียบมากขึ้นไปอีก อันนี้ผมแนะนำจริงๆเลยนะ เพราะว่าผมเจอมาหลายเกมมากเลย คือมีคนไปตายคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะเกิดอุปทานนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยอยากตายตามครับ แล้วก็จะแข่งกันโยนนะฮะ แล้วก็จะแพ้นะครับ อ่ะผมแนะนำนะฮะว่าตอนที่เราเสียเปรียบเนี่ยเราควรทำเกมให้ทรงมากที่สุดนะครับ หาโอกาสต่อสู้ฟาร์มไปเรื่อยๆทำของให้เท่าอีกฝ่ายนะครับ อันเนี้ยดีที่สุดแล้วครับ แล้วก็ผมแนะนำการดักฆ่า การดักฆ่าก็สำคัญครับ คือเราแอบในในพุ่มที่อีกฝ่ายมองไม่เห็นเนี่ย แล้วก็ดักฆ่านะครับ แล้วก็ค่อยไปสู้แบบ สี่ต่อห้า สามต่อห้า อะไรแบบนี้นะครับ อย่าไปสู้ ห้าต่อห้า มันแบบโอกาสแพ้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในตอนที่เกมเสียเปรียบนะครับ มาที่การเดินเกมตอนได้เปรียบกันบ้างดีกว่านะครับ เวลาที่ฝั่งเราได้เปรียบเนี่ย เกมก็จะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะ เดินเกมได้หลายรูปแบบ เช่น กินพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม ตัดทรัพยากรในป่า ไล่เก็บ Objective นะครับ เพื่อสร้างความได้เปรียบ ไล่มาตั้งแต่ปูเลยดีกว่า ปูนะครับ ได้เงิน ได้วิสัยทัศน์นะครับ Referral ตัวช่วยในการเร่งเกมนะครับ ปล่อยชนป้อมในเลนที่ได้เปรียบนะครับ มังกรนะครับ เพิ่มสถานะตามธาตุของมังกรนะ ธาตุดินนะครับ สร้างโล่นะครับ ธาตุน้ำมอบดูดเลือดทั้งกายภาพและก็เวทมนต์ เมคานะครับ มอบ buff ความเร็วเคลื่อนที่ โดยจะเพิ่มหากไม่ได้ต่อสู้นะครับ เพิ่มเป็นสองเท่าเลยนะ มังกรไฟนะครับ เพิ่มความเสียหายทุกรูปแบบ Elder Dragon มอบ buff ที่มากขึ้นจากมังกรปกติ แล้วก็ทำให้ buff เนี่ยทำความเสียหายต่อเนื่องเป็น True Damage ต่อไปการ split นะครับ การ split เรียกง่ายๆก็คือแยกดันนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคขั้นสูงมาหน่อยนะครับ คือคนที่จะ split เป็นก็ต้องอ่านเกมเป็นนะครับ อ่าน map นะครับ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะครับ และตัว split ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก fighter หรือว่า mage assassin นะครับ อย่างเช่น เอายกตัวอย่างดีกว่า คามิล ฟิโอล่า แจ็ค เซต ฟิตนะครับ ตัวพวกนี้เนี่ยจะ split ได้ง่ายกว่าพวก mage control อย่างเช่น โอเลนา อารินะครับ เทคนิคการ split นะครับ แนะนำให้เลือก split ในรูปแบบเกมที่ทรงๆ หรือว่าเกมตามนะครับ เพราะว่าถ้าเกมนำมากๆ แล้วคุณไป split เนี่ยมันจะเหมือนซื้อเวลาให้อีกฝ่ายฟาร์มซะมากกว่า ไปไล่ฆ่าคนดีกว่าครับ อย่ามันเสียเวลา split เลยนะครับ หรือว่าเรา split คนเดียวแล้วเราสร้างบทบาทให้กับเกมมากๆ อันนั้นก็ได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็ก่อน split หรือว่าแยกดันนะครับ พยายามดูตัวละครนะครับว่าเราเนี่ยสามารถสู้ตัวไหนได้บ้าง ถ้าเราสู้ตัวไหนไม่ได้เนี่ยพยายามเลี่ยงอย่าเจอนะครับ อย่างเช่นถ้าเขาไปบนเนี่ยเราไปล่าง ถ้าเขาไปล่างเราไปบน พยายามอย่าเจอแล้วก็ปั่นป่วนเกมให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามสู้แต่พวกตัวที่แบบเราคิดว่าฆ่าได้ง่ายๆ เออ นั่นแหละฮะจะทำให้ชนะเกมง่ายมากขึ้นนะ เมื่อเราได้เปรียบมากๆจนถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเราไม่รู้ว่าจะจบเกมยังไงนะครับ บารอนคือตัวช่วยที่ดีที่สุดนะครับ อ่ะ เผื่อใครไม่รู้ว่าบารอนความสามารถเป็นยังไงนะครับ บารอน monster ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมเกิดตัวแรกเมื่อครบ สิบ นาที แล้วก็เกิดใหม่ทุกๆ สาม นาทีเมื่อตายนะครับ ทีมที่ได้ฆ่าบารอนก็จะได้ buff ที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถจบเกมได้ง่ายขึ้น โดยการที่คุณไปยืนข้างๆ minion แล้ว minion เนี่ยจะตัวใหญ่ขึ้น ตีแรงขึ้น ถึกขึ้นนะครับ cannon ก็จะยิงแบบไกลมากๆนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าจบเกมแบบ easy อ่ะ easy อ่ะ และที่สำคัญคือลดเวลา recall แล้วก็ยังบวก damage ด้วยนะครับ อันนี้คือแบบสุดยอดเลย แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ สิบ เทคนิคในการเดินเกมนะครับ ซึ่งหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ อยากให้ติดตามชมนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ